จะทำถุงละสองร้อยตัวนะคะ
อืมถ้าเท่าขีดอันนี้เหรอคะคุณป้าอ๋อ
แมน หนึ่ง สอง มันมีตัวใหญ่รุ่นสามบาทก็มี
อืมแถม อันนี้นะคะเขาจะได้เลิกนะคะ ปล่อยป่าแล้วนะคะ ในโคกหนองนาเฮาเป็นปลานิลนะคะ เป็นนิลหมัน ทั้งหมดนี้ห้าพัน นะคะ ทุกคนเบิ่ง กินได้บ่จะว่าเป็นไข่มักไหมบ่
เออย่าย่าจ้ะ
<laughs> ก็ตื่นแหงนะ ทุกอย่างตื่นแหงบ่
ปลาไนปลาเนี่ยปลาทับทิมบ่บ้านบ้านบ้านห้องห้องปลาไน
อืม
แต่ภาษาภาคกลางเรียกปลาทับทิม
อืม
คาดว่า
เดี๋ยวก็พาเบิ่งค่ะ มันก็ประมาณมันดี คือกันหมองใด ง่ายๆค่ะเนาะ จะทำถุงละสองร้อยตัวนะคะ
อืมถ้าเท่าขีดอันนี้เหรอคะคุณป้าอ๋อ
แมน หนึ่ง สอง มันมีตัวใหญ่รุ่นสามบาทก็มี
อืมแถม สวยมาก
ติดคลิปนี้คือน้ำ
เออแมงอันนี้คือลายแท้แมงอะไรนะนั่น
เบิ่งเบิ่งนั้น
ไหน ดิ อ๋อ นี่
อืม
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนเอ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะวันนี้นะคะ น้องซีนุ่นอยู่ที่โคกหนองนานะคะ กับพี่จอยแล้วก็คุณพ่อนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณพ่อกำลังเออแกะ อันนี้นะคะเขาจะได้เลิกนะคะ
แกะเลยล่ะ
ปล่อยปลาแล้วนะคะ ในโคกหนองนาเฮาเป็นปลานิลนะคะ
ตอนนี้
เป็นนิลหมัน ทั้งหมดนี่ห้าพันสาเฮาก็ใหญ่ขึ้นหลายแล้วค่ะ แล้วกัดมันเลิกแล้วก็ เทคนิคการปล่อยเนาะเดี๋ยวเบิ่งนี้เขาแน่คุณพ่อคนปล่อย ก็คือจะต้อง
เอาน้ำในสระ
เอาน้ำในสระเข้ามาเพื่อให้มันรู้ว่ามัน
อืม
จะมีน้ำตรงแบบนี้นะอะไรอย่างนี้ผสมกันกับน้ำมัน
น้ำออกซิเจน
น้ำอยู่ร้านเขา
อืมน้ำ
เอาผสมแล้วก็เทเลยเต้
เทเลยเนาะ
เทเลยบอก
เทเลยเหรอสักนาทีล่ะ
เทเลย ไม่รู้แล้ว
อ่าไม่รู้ก็แสดงว่าเทเลย เรียบร้อยแล้วครับ
<laughs>
เทแล้วไป ลุย พร้อมลุย พร้อมโตพร้อมใหญ่
พร้อมกินนะ <laughs> พร้อมกินแล้ว
<laughs> เรียบร้อยครับ
เขาจะปล่อยทุกหลุมสระเลย
ถุงถุงนี้แอนสองร้อยบ่
แม่นสองร้อยตัว
ถุงถุงละสองร้อยแล้ว
ถุงละสองร้อยตัวเนาะ
ตัวละสองร้อยตัว
แล้วทางนู้นเข้ามาได้อยู่บ่เอาลองลอง
ได้อ่ะเนี่ย
อืม เก็บไว้เด้อถุงมันกับอย่าง
บอก
โอ้เอามาเยอะอยู่แล้วก็
ฮะ นะคะดูพี่จอยก็ปล่อยมีหอยด้วยเหรอพี่จอยหอยอะไรนะ
หอยจูบ
หอยจูบหอยจูบนี่ปล่อยได้ไหมของในสระเรา
ได้ มัน
ตอนแรกเห็นอยู่ร้านเขาหมุนหมุน กำลังคิดว่าป่ามันสิเป็นวินอยู่บ่คิดว่าเห็นร้านเขาหมุนหมุนก้อนนี้เขาจะใส่อันเอ่อออกซิเจนนะ
หมุนมัดถุงอยู่เจ๊
แมนนั่นเลยคิดว่ามันสิเป็นวินอยู่บ่ ซุ่มป่านี่ไปแล้ว แล้วมันสิเป็นวินหรือมันจะสิรอดนะคะเพราะมันโขกเขาเพราะว่าเขาเอ็ดหมุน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 เนาะ มันจะกินโกะไหม ปลาน้อยนี่
กินกินกิน
กินกินเนาะโกะเราก็เยอะนะคะยูซายนี่
มึงดูนะโก้นะ
เอฟ ซี เบิ่ง
ดำดำน่ะแม่นเบิดแล้วนี่
อืม
นี่ ดำดำเป็นจุดเป็นจุด
แล้วไปเข้าไป ไป
โอ
ลุย้
แปดถุงบ่ตรงนี้ถุงละสองร้อย
เอา เจ็ดถุงเจ็ดถุง
พันสี่ตัวพันสี่ร้อยตัว
โอ้ไปแล้วครับ
เออตะกบมันซุกไว้อยู่เนาะ ให้พี่จอยรีวิวตะกบอยู่โคกหนองนาเฮานะคะปล่อยปลาไปก็คือ
เก็บกินแล้ว
เก็บกินแล้วไก่ก็กินแซ่บไว้นี่เขาบอก
เพอเพอได้เก็บกินแล้ว
พอเก็บนี่ตะกบไปให้ไก่กิน <laughs> แต่คนกินก็คือหมดก่อนนะคะเพราะว่าไก่ เป็นเลยนั่น
หวาน
หวานเนาะต้นนี้หวานในต้นนี้นะ
ได้กินแล้ว มันมีกบบ่นี่
ไม่มี นะคะทุกคนเบิ่ง กินได้บ่จะว่าเป็นไข่มักไหมบ่
เออย่าย่าใจครับ
<laughs> ก็ตื่นแหงนะ อย่า ตื่นแหงว่า
บรรยากาศ
ต้นไม้อยู่ ริมสระ ติดติดหมดแล้วบรรยากาศนาครับที่ดำ เสร็จแล้ว ออกหน่อแล้วกล้วย กล้วยออกหน่อเยอะขนาด
นี่กบ กบสองตัว สามตัวก็กบเยอะอยู่
อุ้ยงู
งูก็มี สระ กบ
บ๊ายบาย
ดูสามสาวได้ชิงช้าใหม่โอ้
นะคะเดี๋ยวมารีวิวเต็มๆให้ดูในคลิปหน้านะคะทุกคน
ปล่อยไว้นั่นนะ เอานั่ง
อืม
อันนี้มานั่งให้เบิ่งซ้ำลาซื้อๆนะคะว่ามัน ก็คักได้ดีนะคะเดี๋ยวจะมารีวิวให้เบิ่งจับเสือนะคะ
อืม
ไกวไฟไกวมาโดดลงสาตุ้ม
<laughs> พร้อมเลย
ใกล้สระพอดี
พร้อมโดด
คักอยู่นะคะ
ชิงช้านะครับเพิ่งเสร็จอืม
ต้นตุ้มสาแม่นบ่
อืม
เดี๋ยวเราจะปล่อยป่าฝั่งนี้นะคะ ทุกคนเพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะ
ก็จะมาปล่อยฝั่งนี้
เดี๋ยวเราจะมาปล่อยป่าฝั่งนี้อีกที่เหลือน่าจะปล่อยหมดเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันค่ะ
ลงตรงไหนนี่ตรงนี้
ไดโนเสาร์ก็มีนะคะ โคกหนองนาเฮา มีทุกอย่าง ระวังมือเด้อ
อานุ่นคือบอกว่าปล่อย
ตอนนี้เก็บปลาปลาทับทิมน้องนนท์
อืม
วันนี้มื้อมื้อนี้น่ะเป็นมื้อดีเด้อมื้อกันมันดีเด้อมื้อนี้นะวันนี้
เออ
เราต้องเอาน้ำเข้าให้มันเปลี่ยนปรับเปลี่ยน
โอ้โหปลานั้นน่ะนี่ปลาทับทิมนั่นนี่ ปลาใน
โอ้ไปจิ้มก่อน ไปจิ้มกับน้ำก่อน
ก็ได้เบิ่งกันว่า
นี่
เดือนใดเขาจะได้ปีงนะคะ
พริกพริก พริกตีนมันนี่นะเจ้านะ พริกตีนแล้ว จักสองเดือน
สองเดือนบ่
บอกว่าน้องนุ่นระวังเด้อลื่นเด้อ
เดือนสองเดือน
อายุตอนนี้มันยังเป็นกับผักเอ่อที่เราปล่อยหอยมันบ่ อืม แล้วเรากับผัก
โอ้เห่ากันดิ
ที่ดุยดุกดุยเห่าอย่างง้อนะคะ
ไป
ไปแล้วนะคะน้องป่าเฮาวันนี้น่าจะตัวที่สามพันแล้ว <laughs> ก็ไปหลายถุงแล้วลืมนับ
อ๋อ เนี่ย โอ้ยจะส่งได้ล่ะนุ่น โอ้ยจะนั่นล่ะ
แล้วมันต้องมึงเสียออกก่อนบ่
ต้องเอาออกที่ไหนก่อน
เขามาเก่งเก่งเนาะหนู
นี่นะป๊อก
พนักงานขอสองคน
เอามืออาชีพ
หมูป่านะคะไปตรงนู้นแล้วทุกคนเบิ่ง หมู่นั้นนะคะ สองหมู่ เข้าเกลืออาหารมันตอนไหนแบบนี้
จะได้นี่
แรง
ตอนเย็นบ่
ตอนเล่นตอนเล่น
ตัวนั้นมันนั่ง ตัวเดียว เหมือนมันจะบรอดเลย เออคือเป็นจะเงียวจะเงียวแทนตัวนั้น
อ๋อมันตื่นน้ำเอาตัวนี้บอก
ทุกคนดูตัวนี้ ตัวเดียว ได้อยู่
มาแล้วเอา
จ้าเป็นหมูมันได้ยินเสียงเฮากำลังเสียงมา
เอาน้ำก่อน น้ำมาสระก่อน
เหม็นหมดเลยนะ
อ่าไปแล้ว
อืม เอาไปจุ่มให้จุ่มมันนั่นเหรอ
อ่าลุย ลุย โอ้มีหอยด้วย
งูกินอยู่บ่กูนี่
ดีนี่กินเบิด
อันนี้เราอีกเอ่อสองสี่ สี่ถุง ใกล้กันกับ ที่นี่นะคะ อืมไปแล้ว
บ่เห็น
ปลาไหนปลาเนี่ยปลาทับทิมบ่บ้านบ้านบ้านห้องห้องปลาไหน
อืม
แต่ภาษาภาคกลางเรียกปลาทับทิม
อืม
คาดว่า
โอ้ยหมุนแบบนี้มันคือออกง่าย เขาต้องเอ็นให้น้องคุ้นชินกับบ้านใหม่ที่จะมาอยู่นะคะ
ไป
เราก็จะปล่อย
ลุย
ไปแล้ว ที่นี่นะคะ โคกหนองนาสีนุ่นนะคะ แล้วแล้ว ที่เราเออเป็นครั้งที่แล้วอ่ะคือมัน
อืม
ฝนตกพายุเข้ามันก็เลยแบบว่าตกลงมา
นี่เราทำยึดใหม่ให้มันแน่น
อันนี้เขาเอ็ดใหม่ เอ็ดแบบน่าจะ เอ่อมั่นคงเลยนะคะ
ฝังน็อตข้างหลังไปดูข้างหลังก็ได้
อ๋ออันนี้คือ เป็นการฝังน็อตข้างหลังเนาะเดี๋ยวจะมารีวิวให้
อ่า
เอฟ ซี ได้เบิ่งเต็มๆอีกเทื่อหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็ แวะให้เบิ่งนิดหน่อยนะคะทุกคนค่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะคลิปนี้เนาะกะเอาบรรยากาศการปล่อยปลาของปีนี้เนาะมาฝากทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าตอนเริ่มมันจังจะใหญ่นะคะเขาอาจจะตึกสะดุ้งให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งอีกเนาะหรือว่าจังไดก็ให้ เอฟ ซี ให้ติดตามเนาะพี่จอยเนาะคาดว่าอีกกี่เดือนเราจะได้กิน <laughs> โอ้
สามสี่เดือนนี้รอบก่อนเขาก็ยังได้กินเลย
เออ
โดนอยู่นะสามสี่เดือนนะคะน้องนุ่นกัดรอไปก่อนตอนนี้ปล่อยน้องให้น้องแบบเล่นน้ำที่โคกหนองนาเราไปก่อนนะคะ ทุกคนก็คลิปนี้นะคะผู้ใดมักเนาะก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะ แล้วก็กด subscribe ด้วยเราติดตามด้วยนะคะว่าคลิปหน้านี่จะเป็นภารกิจอย่างที่โคกหนองนานะคะ เดี๋ยวอัปเดตหลายมองให้เบิ่งกับให้ เอฟ ซี ท้าติดตามเนาะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะแล้วเจอกัน